เอาละครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube คนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า โอเคทุกคนก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันมากๆเลยนะทุกคนโอ้โหคิดถึงทุกคนมากเลยนะ <laughs> ก็วันนี้พี่กลับมาแล้วนะทุกคนตอนนี้พี่ทำห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเร็วๆนี้พี่จะมาทำการรีวิวห้องพร้อมรีวิวสเปคคอมให้ทุกคนได้ดูกันนะอ่าโอเคก็ใครที่อยากดูก็กดรอชมรอนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับผมทุกคนอ่าโอเคก็กลับมาแล้วในวันนี้เราจะมาเล่นแมคโครสองคันนะทุกคนนะรถเก่า วี เอส รถใหม่นั่นเองครับผมดูดิโอ้โหโคตรแจ่มอะ <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นค่ายโคมัสุละกันนะทุกคนก็เป็นเจ้าโคมัสุ พี ซี สองร้อย ทั้งสองคันเลยนะผมก็คือคันนี้จะเป็นรุ่นห้าส่วนคันนี้จะเป็นรุ่นสิบนะทุกคนอ่าก็จะเป็นตัว ซี อี นั่นเองครับผมมันรูปทรงมันเหมือนตัวนี่เขาเรียกว่าอะไรวะรุ่นสิบเอ็ดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนถือว่าเอาเป็นว่ารุ่นรุ่นสิบแล้วกันนะอ่าก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกัน <laughs> เพราะว่าพี่ไม่รู้ต้องขออภัยทุกคนมากๆด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะพาเจ้าคุณปู่คันนี้ไปหน้างานก็คืองานทอยดินนั่นเองนะทุกคนเพราะว่ามันมีดินกองใหญ่อยู่ตรงนู้นนะตรงป่าตรงนู้นเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะไปทำการขุดทิ้งออกให้หมดทำพื้นที่ให้มันได้ระดับเดียวกันหรือว่ากระจายดินออกไปลงทุ่งนาประมาณนี้แหละนะทุกคนนะก็วันนี้อยู่กับแมปไทยอีกเช่นเคยนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่เช่นเคยดิเพราะว่าไม่ได้เล่นแบบนี้นานมากๆเลยนะทุกคนดูดิเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเล่นแล้วกันนะโอ้โหโคตรคิดถึงอะแบบเนี้ยแล้วก็หน้างานก็แบบเป็นหน้างานสไตล์ไทยเลยนะทุกคนแบบนี้นะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นสวมบทเป็นคนจนก่อนแล้วกันนะมาเล่น <laughs> มาขับรถเก่าโอ้โหดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูสภาพนะทุกคนดูสภาพนี่ก็แบบสนิมแดกเอ้ยสนิมกินทั้งคันนะนะ <laughs> โอ้โหดูดิยันบุ้งกี่นะทุกคนนะแต่ว่าช่วงล่างรู้สึกว่าจะกำลังดีอยู่นะเพราะว่ามันเป็นแบบแค่เลอะโคลนเฉยๆอะแต่ว่ามันยังไม่มีรอยผุเหมือนพวก body พวก boom arm กับบุ้งกี่เลยนะทุกคนดูพวกชุดหลังอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมมันค่อนข้างที่จะไปหนักแล้วนะดูข้างบนบ้างโอ้โหสนิมคุณปู่ขุดไปมันจะไม่แขนหลุดไปเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะเอาโอเคผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวเราย้ายแมคโครไปที่หน้างานกันเลยละกันนะครับผมไปนี่ครับผมทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะเอาเป็นเทรลเลอร์ไอ้หลงแล้วกันนะทุกคนนะก็เป็นรถแจกนั่นเองในช่องผมนะทุกคนก็ผมได้ทำการแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเทรลเลอร์คันนี้ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะสไตล์ก็จะผุๆนิดนึงนะรถบัสนี้นะ <laughs> โอเคผมไปเดี๋ยวย้ายแมคโครเลยแล้วกันนะนี่ไปเลยครับผมนี่ไปจอดไว้ตรงหน้าบ้านแล้วกันนะเดี๋ยวให้แมคโครเดินออกมาขึ้นเลยสตาร์ทก่อนอันดับแรกนะดูภายในภายในอย่างเนี้ยบนะคันนี้แต่ว่าภายนอกนี่ดูแทบไม่ได้นะโอเคไปครับผมเจ้าคุณปู่ของเรานะทุกคนนะอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยตัวเดินค้างตัวเดินค้างเฮ้ยเดี๋ยวอ่าโอเคโอ้โหรถเก่าก็อย่างนี้นะทุกคนนะ เฮ้ยมันมันไหลขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันค้ำค้ำ เอ้ย เออ อ่ะโอเคเรียบร้อยโอ้ย ถือว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะทุกคนไม่ถือว่านานมาก <laughs> โอเคไปผมไปที่หน้างานของเราเลยแล้วกันนะครับผม นี่แท็กหน่อยดิ โอ้โหไอหลงของเรานะ ไปครับผมทุกคน โอ้ยจังหวะเลี้ยวนี่มันต้องระวังนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าอันตรายมากเลยนะ เวลาเลี้ยวเนี่ย <laughs> มันอาจจะคว่ำได้นะทุกคน ไปซิ่งเลยจั่วเลยลูกพี่โอ้โหอย่าคว่ำกันละกัน เอาเกียร์ถึงทางเลี้ยวแล้วโอ้ยเบรกก่อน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 โอ้ยเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้ <laughs> โอ้ยเลี้ยวไม่ได้เลยว่ะ ถ้าเลี้ยวก็คือคว่ำนะทุกคน ผมตัดสินใจไม่เลี้ยวนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคโอเคโอ้โหตะเลิดหน้างานอีกละ อ่าโอเคครับผมถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้างานของเจ้าคุณปู่คันนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอเอารถแมคโครลงสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเอาแมคโครลงเลยละกันนะครับผมทุกคน ลุยลุยลุย ลงเลยครับผมลงเลย ไปเดี๋ยวค่อยๆลงนะเดี๋ยวรถแมคโครจะร่วงเอา ไปลงเลยลูกพี่นั่นแหละสวยงาม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค้ำหลังก่อน เดี๋ยวหางจะฟาดเอานะ ปึ๊บ อ่าโอเคครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวไปดูหน้างานของเราเลยแล้วกันนะทุกคนว่าหน้างานนี้เราจะทำอะไรบ้างนะผม นี่นะทุกคนก็หน้างานของพี่อยู่ตรงนี้เลยนะก็พี่จะทำการเนี่ยขุดดินตรงนี้ออกนะทุกคนนะกระจายออกไปตรงนาเลยนะก็เพราะว่าเหมือนเขาจะขยายพื้นที่อะไรสักอย่างนี่แหละนะทุกคนโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะไปครับผมลุยลุยลุย เอ้ย โอเคไหนบีบแต่ได้ไหม เอาคันนี้ไม่มีแต่เหรออย่าบอกนะว่าแต่ขาด โอ้โหโอ้โหเก่าจัดเลยทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของรถเก่าบ้างแล้วกันนะว่าปั๊มไฮดรอลิกพวกเนี้ยมันยังดีอยู่ไหมนะทุกคน โอเคพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับผมนี่ โอ้โหเดี๋ยวดูดูการยืดของบูมอาร์มนะ ดูดิ โอ้ยถือว่ายืดได้ไกลอยู่นะทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อ่าเดี๋ยวลองขุดดู โอ้เริ่มเหมือนจะขุดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ <laughs> เหมือนจะขุดยากนะทุกคน เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วนะ อ๋ออ๋ออ๋อต้นไม้เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ <laughs> โอ้โอ้อันตรายว่ะทุกคนตรงนี้มีต้นไม้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ทางก่อนแล้วกัน นี่ เดี๋ยวข้ามมุมมองภายในไปก่อนนะทุกคน อ่า โอเคครับผม นี่ โอ้ยได้อยู่ ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคน ตามสภาพเลยรถอายุประมาณกี่ปีได้วะเนี่ย ตัวรุ่นห้าเนี่ยก็นานมากเลยนะ โอ้ เดี๋ยวผมว่าผมต้องย้ายมุมใหม่นั่นแหละมุมนี้เข้าไม่ได้เลยนะ ได้เลยขอเคลียร์ดินตรงนี้ก่อนละกัน ดินก็แข็งจัดเลยอะ <laughs> โอเค ไปครับผม โอเคครับผม อ่า ก็ได้อยู่เนาะตรงนี้เลย ไปขุดเลยครับผม โอ้ โอ้ ตรงนี้มันเป็นจ้วงไวจังวะเฮ้ย อ่า โอเค โอ้ <laughs> โอ้ย ยกล้อ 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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน มาเลยครับผม นั่นแหละ เคลียร์ดินออกไปก่อนแล้วกันนะครับผม นั่นแหละ เคลียร์ไปเลยครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนว่าผมจะเอาคันใหม่นั้นมาช่วยคันนี้หรือว่าจะไปลอกของดี เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน ถ้าอันนี้มันไม่เสร็จไว้ก็น่าจะเอาคันใหม่ลงมาช่วยคันนี้เลยนะทุกคน ดินแข็งซะด้วยนะตรงเนี้ย โอ้โห ต้นไม้ <laughs> คอนโทรลคุมยากจัดเลยนะทุกคน เอาจริงนะมันคุมยากมากเลยนะคันเนี้ย อ่ะ ดู โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวจริง <laughs> คันนี้ไม่ไหวจริงทุกคน อืม เดี๋ยวผมขอหาที่จอดก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าจะทำงานไม่ได้แล้วคันนี้ อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอไปเอาคันใหม่มา ขอตัดไปตอนที่รถคันใหม่มาถึงแล้วแล้วกันนะทุกคน โอเคครับผม โอเคครับผม ก็ตอนนี้เอาแมคโครมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเอาแมคโครลงกันเลยแล้วกันนะทุกคน ไปครับผม ตอนที่ผมเอาแมคโครขึ้นมานี่ขับนิ่มมากเลยนะคันเนี้ย โอเคไปเดี๋ยวค่อยๆลงแล้วกันนะผม ไปค่อยๆลง control นิ่มจัดเลยอะ เพราะว่ามันมันเป็นไอ้ รถใหม่วะทุกคน <laughs> ไม่แน่ใจว่ะ อ่ะโอเคผมลุยเลยลุยเลยนะ นี่ ไป มาเดี๋ยวเราทำการกระจายดินออกไปก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค ไปครับผม นี่ โหนี่แหละมันต้องแบบนี้นะ <laughs> ตักนิ่มจัดเลย สุดยอดเลยว่ะทุกคน นี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะ โอเค ไป นี่ control ไวด้วย ปั๊มน่าจะเป็นปั๊มไฮดรอลิกเขาดีนะทุกคน โอเคไปครับผม นี่นะโอ้โห ดูดิแป๊บเดียวกองนี้จะหมดแล้ว <laughs> โอ้ไวเอาเรื่องนะ แต่แต่ครั้นี้รู้สึกว่าข้อเสียมันจะเดินช้านิดนึงนะทุกคน น่าจะเป็นกับโค้ดแหละ แต่พวกไฮดรอลิกนี่ถือว่าไวเอาเรื่องเลยนะ โอเคแป๊บเดียวจะหมดแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ดินตรงนี้สักหน่อยก่อนละกัน นี่ โอ้ไวจัดไวจัด ดูดิ ลูบแป๊บเดียวก็เรียบแล้ว <laughs> นี่เห็นต่างมากเลยนะทุกคนความแตกต่างของแมคโครสองอันเนี้ยนะ คือมันต่างกันเอาเรื่องเลย ปึ๊บ ปึ๊บอ่านั่นแหละ โอเค กองนี้ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคนนะ โอ้ย แล้วใบตองทำไมมันเข้ารถอย่างนั้นนั่น <laughs> โอ้โห อ่ะ โอเคครับผม ประมาณนี้เลยนะ ก็งานที่เหลือเดี๋ยวให้เจ้าคุณปู่เก็บบ้างแล้วกัน <laughs> เพราะว่าคันนี้ทำงานเยอะกว่าเขาเลยนะ โอเค จอดรถแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ นี่ โอเคครับผมก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ มาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างรถเก่ากับรถใหม่นะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ